เอาละ หยุดก่อน ในที่สุดก็มาสักที5 คนอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าพวกมันทั้งหมด ยังดูหมิ่นสามีอยู่นะ นี่พวกมัน ยังไม่ออกมาทั้งหมดในทีเดียวอีกเหรอเนี่ย มีศัตรูมาอย่างนั้นเหรอ อาจารย์หญิง5 คนอะไรกันอยู่ไหนอยู่ไหน ข้าไม่เห็นใครเลยเจ้าค่ะ อะไรกัน นี่พลังของข้าไม่สามารถตรวจพบศัตรูได้ก่อนนางแม่มดนั่นเหรอเนี่ย นี่ พวกเจ้าทั้งหมด รออะไรอยู่ล่ะ ปรากฏตัวออกมาได้แล้ว พวกเจ้าทั้งหมด5 คน จะเข้ามาพร้อมกันทีเดียว หรือว่าพวกเจ้า จะเข้ามาทีละคนกันล่ะ <laughs> ก็แค่คนอย่างเจ้า ยังไม่คู่ควร ที่จะให้พวกเราลงมือพร้อมกันหรอกนะ อย่ามาหลงตัวเอง ให้มันมากเกินไปนัก1 ใน 8นักรบหมานอู1 ใน 8นักรบหมานมู่1 ใน 8นักรบหมานหุ่น1 ใน 8นักรบหมานอิน1 ใน 8นักรบหมานจาง ฮะ แค่ข้าคนเดียว ก็พอแล้ว ไอ้เจ้าคนนอก เหตุใด เจ้าถึงได้บุกรุกเข้ามาในดินแดนแห่งนี้กัน เฮ้อ บุกรุกเนี่ยนะ ฮ่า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  ข้าต้องขอโทษที ข้าก็อยากจะบอกเจ้าเหมือนกัน ว่าดินแดนแห่งนี้คือบ้านของข้า บางที ข้าอาจจะแก่เกินไป จนพวกเจ้าไม่รู้ชื่อข้าก็ได้ เดี๋ยวข้าจะบอกชื่อข้าให้ฟังนะ พวกเจ้าเคยได้ยินมาบ้างหรือเปล่า ข้ามีชื่อว่า เย่ชางเสวียน ฮะ เย่ชางเสวียนอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่า ชื่อนี้ ก็รู้สึกคุ้นเคยอยู่เหมือนกัน กว่า 2,000 ปีที่แล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งได้รวบรวมรัฐป่าเถื่อนแห่งนี้ให้มันเป็นหนึ่งเดียว และก็ผนึกดินแดนป่าเถื่อนของพวกเราให้อยู่ในผนึกจนมาถึงปัจจุบัน ผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่า เย่ชางเสวียน นั่นคือเขา
นั่นคือเขา
ใช่แล้วล่ะ นั่นคือข้าเอง น้อย นี่เจ้ากล้าดียังไงมาผนึกดินแดนป่าเถื่อนของพวกข้า มานานนับกว่า 2,000 ปี ย่า ไปตายซะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ากลัวว่าแค่ระดับพลังของเจ้าแค่นี้ จะไม่สามารถทำอะไรข้าได้หรอกนะ ย่า อะไรกัน นี่ร่างกายของมัน ช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก ข้ารู้สึกได้เลยว่า แข็งแกร่งกว่าร่างกายของหมานเถาซะอีก หลังจากที่เท้าของข้า ได้ปะทะกับแขนของมัน เท้าของข้ากระดูกเกือบหักเลยทีเดียว ลองอีกที ย่า คราวนี้ เอาเท้าของข้าไปกินซะ โอ้โห ใช้แรงเหวี่ยง ทำให้เท้ามีพลังเพิ่มขึ้น ใช้ได้นี่ แต่ว่าน่าเสียดาย ที่เจ้าไม่สามารถควบคุมความเร็วได้ น้อย เลิกพูดมากสักที เอาไปกินซะ นี่เจ้า เลิกลบสักที มาสู้กับข้าจริงๆจังๆได้แล้ว ย่า เฮ้อ ข้าก็แค่คิดว่า ถ้าข้าเอาตัวเองไปรับการโจมตีของเจ้า มันเหมือนกับว่าข้านั้นใช้ความแข็งแกร่งของข้า รังแกเจ้าเกินไปต่างหาก แต่ว่า ในเมื่อเจ้าได้พูดออกมาแบบนั้น ถ้าอย่างนั้น ข้าจะขอสนุกกับเจ้าหน่อยก็แล้วกัน เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น คราวนี้ เจ้าก็ดูให้ดีๆล่ะ ว่าการโจมตีของผู้ที่แข็งแกร่งนั้น มันเป็นยังไง ฮ่า ฮ่า ตัวเจ้า ไม่ได้ประเมินความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้เลยแม้แต่เล็กน้อย เจ้าเอาแต่พุ่งเข้าไปโจมตีด้วยความบ้าคลั่งเท่านั้น ช่างเป็นการกระทำที่โง่เง่ายิ่งนัก อะ มือ อึก อ้อ เฮ้อ เมื่อกี้นี้ข้าใช้พลังโจมตีไปแค่1 ใน 10แต่ว่าเจ้ายังไม่สามารถรับการโจมตีได้ เจ้าควรที่จะฝึกฝนการป้องกันซะบ้างนะ อึก อ้อ ตึก เป็นยังไงล่ะ ลุกขึ้นมาสิ อึก นั่นมัน เขาแข็งแกร่งมาก เฮ้อ ดูเหมือนว่าการที่พวกเรามาเจอกับเขาในครั้งนี้ มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้วสิ หือ ยา เย่ช้างเสวียน อึก เออ โธ่เอ้ย หนวกหูชะมัด ทำไมเจ้าต้องตะโกนเสียงดังแบบนั้นด้วย รู้หรือเปล่า คนดูก็รำคาญปิดเสียงแทบไม่ทันเลยทีเดียว สิ่งที่เจ้าทำ มันเพิ่มพลังในการต่อสู้ของเจ้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> ถ้าแอดตะโกนเสียงดังอะไรก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ พอดีว่าอารมณ์มันพาไปนิดหน่อย ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเจ้าถึงยังไม่เคลื่อนไหวอีก เอาตรงๆเลยนะ อันที่จริงแล้ว ข้าก็ไม่แน่ใจที่จะต่อสู้กับเขาเหมือนกัน ข้าเลยยังไม่ได้เคลื่อนไหว แต่ว่าเรื่องทั้งหมดนี่ มันเป็นคำสั่งขององค์จักรพรรดิ ถ้าข้าไม่ปฏิบัติตาม มันก็คงจะไม่ดีต่อตัวข้านัก ย่า ไปโจมตีซะ โอ้ ข้าเคยคิดมาตลอดว่าการที่จะทำแบบนี้จะต้องอาศัยพลังวิญญาณเพียงเท่านั้น นี่เขาสามารถทำการเคลื่อนไหวแบบนี้ได้อย่างไรกัน ไม่เลวนี่ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ควบคุมพลังของร่างกายโดยใช้ความแม่นยำ และปล่อยให้มันโจมตี ด้วยวัตถุที่ติดอยู่ ซึ่งมันจะมีความคล้ายคลึงกัน กับวิชาดาบ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าอย่างนั้น ข้าจะขอลองดูหน่อยก็แล้วกัน จงไปโจมตีซะ นั่นอะไรกัน นี่มันทักษะลับเฉพาะตัวของตัวข้านะเขาสามารถเรียนรู้ได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไงกัน พลังแห่งการโจมตี มันก็ไม่ได้รุนแรงสักเท่าไหร่ แถมตอนที่โจมตี พลังก็กระจายกระจายมั่วไปหมด ดูเหมือนว่าทักษะนี้ จะสวยแต่รูปแต่จูบไม่หอมสินะ ช้างเสวียน ระวัง ฮ่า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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ฮ่า ฮ่า มันเป็นไปได้ยังไงกัน อาวุธนี่เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่องค์จักรพรรดิมอบให้กับข้า อาวุธเล่มนี้ สามารถทำลายเกราะป้องกันของคนที่แข็งแกร่งได้อย่างสบายๆเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แม้แต่กระบี่ทันสวรรค์ยังไม่สามารถทำลายการป้องกันของสามีข้าได้ นี่เจ้าคิดว่าอาวุธกระจอกกระจอกแบบนั้น มันจะสามารถทำอะไรสามีข้าได้อย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ ตั้งแต่เมื่อไรกัน การเคลื่อนไหวของเจ้านั้น ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แถมลมหายใจของเจ้า ก็สามารถเก็บเสียงได้ดีด้วย ชั่วขณะหนึ่ง ข้าไม่สามารถสัมผัสถึงตัวของเจ้าได้ แต่ว่านะ มันช่างน่าสงสารจริงๆที่การโจมตีของเจ้านั้น มันช่างอ่อนแอเกินไป นี่เจ้าจะทำอะไร โอ้ อ้า ฮะ